ดีครับ เหนื่อย ดูบรรยากาศมุ่นป่าของผม รังที่สามมาแล้ว นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ รอบนี้เดี๋ยวผมตั้งกล้องเอาให้เบิ่งเลย แต่ผมยังไม่รู้นะ ผมเห็นแต่เงาไกลๆ โอ้ โคตรเหนื่อยครับ โคตรเหนื่อยเลย นี่ ไปไปไป หาวิธีเอากัน ไม่รู้ว่าจะใหญ่หรือเล็กหรือยังไงอะไรทำไม เราต้องไปลุ้นกันครับ ตอนนี้ผมก็ตอบบ่ได้คือกันว่า แต่ผมเห็นละ เห็นแล้วก็ โอ้ อันนี้น่าจะมีคนมาเอานะครับ นี่ น่าจะมีคนเอาหัวน้ำหวานไปละ โอ้ เสียดายเรามาช้าเกินไป เสียดายมากครับ ว่าแล้วไม่มีแค่เราที่จะเอาอะครับ เดี๋ยวผมลองขอเป่าดูก่อน สงสัยรอยเอานี่เอาใหม่ๆเลยนะครับ เพราะว่าใบไม้ยัง กิ่งไม้ยังบ่ตาย แล้วก็ไอ้น่าจะเอาไปแค่หัวน้ำครับ ไอ้น่าจะไม่เอา น่าจะไม่เอาตัว เดี๋ยวผมขอเป่าเบิ้ง เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องให้ดูนะ ผมแล้วดีใจแค่ว่า ผมก็ว่าอยู่มันทำไมมาเอาง่ายจังเลย อยู่ง่ายจังเลย ผมขออนุญาตใส่ไม้ขาตั้งกล้องผมนะ เพิ่งจะเห็นรังที่สามน่าจะ 5 โมงแล้วตอนเนี้ย น่าจะ 5 โมง 5 โมงครึ่งแล้วมั้ง ปึ๊บ เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้เบิ่งครับ ว่าผมเป่าแล้วจะออกมาลักษณะไหน เวลาเอาผึ้งเอามิ้มเราไม่ต้องรีบหรอกครับ รีบ เดี๋ยวมันจะไม่สนุก ปกติเอาผึ้งมิ้มเราไม่ต้องป้องกันอะไรเยอะแยะนะครับ แต่พอดีผมไม่รีบไง ผมก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อน ถ้าบางคนรีบก็ไม่ต้องป้องกันก็ได้ แต่เราต้องป้องกันไฟดีๆนะ ก็คือไม่ต้องดูดบุหรี่ครับ ไม่ต้องเอาไฟมาตีครับ ที่เป่าควันเหมือนผมเนี่ยจะง่าย แต่ลำบากในการพกพาหน่อย แต่ผมรับประกันว่า แบบผมนี่ ไม่ไหม้ป่าชัวร์ ถูกควันนิดเดียวก็ไปแล้ว มีหัวน้ำหวานนะครับ ผมขออนุญาตเก็บครับ ใครมาทำไว้ผมไม่รู้นะ แต่ผมขอเอาครับ ได้เลยครับ ดูใกล้ๆครับ ได้อยู่ครับ ไม่รู้ใครเอามาวางไว้ แต่ผมขอเก็บนะ ใครเอาวางไว้ก็ขอบคุณมากครับ แต่มันเป็นฤดูล่าครับ จะให้เราเก็บก็ไม่ใช่ครับ โอเค ของป่าครับ ไม่มีของใครครับ ใครสละสิทธิ์ก็คนนั้นก็คือ ไม่ได้ครับ นี่ครับ ใครเห็นก่อนได้ก่อนเอาก่อน แต่คนที่ทำไว้ทำไว้ดีมากครับ วางไว้ดีมาก รู้ว่าเขาอ่อนก็เอามาวางไว้ไม่เอาต่อ โอเคแบบนี้ เป็นนักล่าที่ดีครับ นี่รังที่3ของเรานะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่มา วางไว้ก่อนหน้าเรา เดี๋ยวผมขอออกมาก่อน อ๋อ ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ เอาครับ ของเราไม่มีปล่อยครับ ขอบคุณมากสำหรับ ท่านที่มาทำไว้ให้ก่อนหน้าเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเลยนะครับหนักมาก ขอน้ำหวานนี่ได้ดีเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวให้ดูไปด้วยครับ น้ำหวานได้ดีมาก เราไม่ได้เอายากเลยรังเนี่ยครับ ก็มี ท่านอื่นมาทำให้เราละ เราต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณ แต่ผมขอนะ เพราะว่า โทรศัพท์หล่น โทรศัพท์หล่นโทรศัพท์หล่น ไม่ได้เตรียมก่อน ไม่ว่าเอาอะไรเนี่ยผมเอาเล่นไปหมดนะ เชี่ย ยาวเกิน ตัดครับ เก็บ โอเคครับ ขอเขย่า โอ้เราได้ผึ้งมิ้มมาต่อด้วยโอ้ดีมากเลย นี่ครับ จับๆเลยรังที่3ของเรา ของป่าไม่มีของใครนะครับ นี่เราได้ ผึ้งที่เขามาต่อเป็นน้ำหวานด้วยโอเคหนักอยู่ครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ เกือบครึ่งกิโลอยู่เฉพาะหัวน้ำครับ ผมเอาแม่เขาออกก่อน นี่ออกง่ายๆครับ ปกติเขย่าก็ออกนะ ตัวอ่อนก็สวยครับ โดนต่อยก็เจ็บนะครับ ขอแล้วนะครับ ปิดจ็อบ รังที่3เรา <laughs> เดี๋ยวดู รังต่อไปครับ